พบกับผม Wi MT นะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ วันนี้พบกับผม Wi MT นะครับ กับช่องเล็กๆนะครับ Wi MT Fishing นะครับ และในวันนี้เนี่ยผมมาตกปลาที่ อ่างเก็บน้ำห้วยบงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับวันนี้ก็ ผสมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ผมใช้เป็น MT High Grade Original นะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ เป็นสูตรอ่อนนะครับ กลิ่นหอมนวลครับกลิ่นบางเบานะครับจะไม่ฉุนผสมกับชิปหมัก MT นะครับผม ผม มาที่นี่สองครั้งแล้ว ครั้งแรกอะ ขาดเยอะนะครับปลาเข้าแต่ขาดเยอะ ครั้งที่สองมา ก็ขาดอีกนะครับ เพราะปลาที่นี่ปลาไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ แล้วก็ วันนี้เนี่ย น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นจากที่นั่งข้างล่างนะครับ ต้องขยับมาขึ้นนั่งนั่งข้างบนนะครับ แล้วก็ทุกทีเนี่ย จะตกในระยะ สี่จุดห้า นะครับ แต่วันนี้เนี่ย เนื่องจากเราขยับขึ้นมาแล้วก็ขยับถอยหลังมาอีก ผมเลยต้องตกเป็นระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะตกเป็น balance ตะกั่ววิ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตะขอเดียวนะครับตะขอที่ใช้ก็เป็น เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง ครับผมและ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าปลาจะเข้าไหมนะครับหลังจากที่ฝนตก เยอะมากน้ำขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มันเริ่มตกกันเลยครับ ก็จะตกไม้แรกนะครับติดชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับ ก็ใส่น็อตนิ่ม นิดนึงนะครับใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ แล้วก็หุ้มฝุ่นซะนะครับ หุ้มฝุ่นนิดนึงนะครับ แต่กดตรงหัวให้ กดตรงหัวนี้ให้ แรงหน่อยนะครับข้างล่างไม่ต้องกดนะครับตัวข้างล่างไม่ต้องกด ดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ จะบันเทิงไหมนะครับ วันนี้ผมมาถึงช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ ผมมาถึงนี่เกือบ มาถึงนี่บ่ายโมงกว่าๆนะครับ ตั้งของอะไรเสร็จ อ่อยเสร็จก็ เริ่มตกกันนะครับ นี่ครับนวลจันทร์ตัวแรกครับปลาหมาน มัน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 
สองตัวติดเลยนะครับ
ดูนะครับไซส์นี้ ไซส์นี้นะครับสวยนะครับไซส์สวย สุดยอดครับสุดยอด อยู่ตรงนี้ก่อน สุดยอด เหนื่อย นี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนมาแล้วนะครับจะเก็บของทันไหมนะครับ ครับ ฝนมาแล้ว วันนี้ก็ ผลงาน ได้ไม่เยอะนะครับวันนี้ได้สองตัวนะครับนวลจันทร์สองตัวนะมาดูผลงานนะครับผม นวลจันทร์สองตัวครับใส เป้งๆเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับงานไซส์สวยนะครับสองตัว ฝนมาแล้วนะครับ เราต้องเก็บของนะครับไม่งั้นเรา เราเก็บไม่ทันแน่นอนนะครับ นะครับผลงานของเหยื่อตกปลา MT ครับไฮเกรด Olrijinol นะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับกลิ่นบางเบานะครับหอมนวลนะครับ อ่า วันนี้ก็ได้นวลจันทร์ สองตัวครับ อ่าครึ่งวันนะครับ วันฝากด้วยนะครับสกิดปลาทุกที่สะกดปลาทุกหมายนะครับผม เก็บของไม่ทันแล้วนะครับฝนตกแล้วนะครับ